ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยแกะออกมาใช้ วันนี้ก็ลองยักแย่ยักยันอยู่หลายรอบแล้วมันก็ยังไม่ได้สักที ใส่ใบมีดใส่ใบเลื่อยไม่ได้อ่ะ ใส่แล้วมันกดไม่แน่น ดูรีวิวเขามันง่ายง่ายแต่ทำไมเราทำยากจังเดี๋ยวลองดูรอบนี้ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อสักครู่นี้ใส่ไปแล้วมันไม่แน่นนะครับ รอบนี้แน่นเว้ย สองอันนี้ให้มาเท่ากันไหม มันก็เท่ากันนี่หว่า เดี๋ยวลองดู ไม่เคยใช้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องใช้ตัวมันเนี่ย ตัวเนี้ย เครื่องตัวเนี้ย เพื่อเป็นการประกอบโต๊ะ เราเนี่ยโต๊ะตัวนี้ทำเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้วล่ะ พอดีลูกน้องยกเครื่อง เลื่อยไปแล้ว แล้วก็ตัวตัดองศาก็เอาไปแล้วด้วย เราก็ต้องอาศัยตัวมันนี่แหละเพื่อใช้งานยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ยังเพิ่งแกะออกมานะฮะ มีหลายอย่าง แต่คงใช้ไม่ยากหรอกครับ แค่ใส่ใบให้มันแน่น แค่ทุกอย่างเซ็ตให้มันได้ หลายอย่างครับ เครื่องอะพร้อม แต่ตัวเราไม่พร้อมเอง ก็น่าจะใช้ได้โดยไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราดูว่า หาอุปกรณ์ของเราก่อน สิ่งที่เขาแถมมาก็มีแต่เราหามันไม่เจอ ดูในคลิปนะครับ ดูใน YouTube เขาบอกให้ตั้งดูองศามาก่อนว่าได้ไหม ก็เป๊ะ ได้เลยครับ ไม่มีแสงลอดก็ถือว่าใช้ได้ สวิตช์ปิดเปิดดีด้วย เดี๋ยวมาทดลองกันดูว่ามันเป็นยังไง LungTum ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน มันดีเกินไป เดี๋ยวเราลองดูหน่อยดีกว่าเนาะ ใช่ ไม่เคยใช้กับมันก็ ตัวนี้เห็นในรีวิวเขาบอกว่า เปลี่ยนนะครับเป็นตัว เขาเรียกอะไร เรียกไม่ถูก นะครับ แต่เปลี่ยนเข้าไปในเนี้ยเปลี่ยนตัว กันไม้ดีดกลับเนี่ย เข้าไปแล้วก็ต่อท่อดูดอากาศดูท่อดูดฝุ่นได้นะครับตรงนี้ต่อได้แล้วก็ต่อด้านหลังได้ด้วย ด้านหลังรู้สึกจะมีอะแดปเตอร์มาให้ตัวหนึ่งด้วย เป็นอะแดปเตอร์ดูดฝุ่น เดี๋ยวเราจะยังไม่ใช้นะครับตัวดูดฝุ่นนี่มีอะแดปเตอร์มาให้เดี๋ยวต่อกับเครื่องดูดฝุ่นได้เลย เราจะยังไม่ใช้เดี๋ยวลองใช้มัน ใช้เลยก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวมันต่อเข้าเครื่องดูดฝุ่นที่เรามีอยู่ เดี๋ยวลอง test ดูก่อน มันต่อใช้ได้เลยเปิดเครื่องฟังเสียงดูก่อนเนาะ ว่าเป็นยังไง พอเวลาไม่ดูดฝุ่นนี่ฝุ่นเยอะเอาเรื่องเหมือนกัน เป๊ะครับ เป๊ะเลย ครั้งเดียวจบเลย อย่างนี้นะ เป๊ะครับ เห็นหน้าเห็นตาLungTumหน่อยดีกว่า ไม่น่าจะใช้เรื่องยากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เคยใช้เครื่องอื่นอยู่แล้ว ฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกันฟังก์ชันใกล้ๆเคียงกับตัวอื่นๆที่เคยใช้แต่ มันมีอะไรที่เหนือกว่ามันนิ่งกว่าแล้วก็นิ่มกว่าด้วย นะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับว่าLungTumจะทำอะไรกับโต๊ะ workbench ตัวนี้ วันนี้มันเครียดครับเพราะทำมาหลายอย่าง ทำแล้วมันก็ไม่เสร็จสักทีเพราะว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควรเหมือนกันก็เลย เอาคุยกันสักหน่อยดีกว่า นะครับ คุยกันสักนิดดีกว่าเพราะว่า เครียดกันมาพอสมควร LungTum ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ตอนเช้าแล้ววันนี้ตอนนี้วันเสาร์ตอนช่วง ดึกละ เครียดในการทำโต๊ะตัวนี้ตัวที่เห็นเนี่ย ก็เลย ลองเอาเครื่องไม้เครื่องมือมาลองเล่นดูบ้างว่า มันจะ ใช้ได้ ยังไงนะฮะ มืดแล้วไม่รู้จะคุยกับใครด้วยก็อาศัยคุยกับ FC LungTum นะฮะ เมื่อกี้นี่ลองตัดเข้าไปนิดนึงเนี่ยกระจายเลย ฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นเป็นตัวช่วยเพราะไม่งั้นมีปัญหากับ ระบบทางเดินหายใจแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูLungTumในคลิปนะครับในคลิป ที่สร้าง Workbench ตัวนี้ นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมLungTum ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่มีให้กันขอบคุณสำหรับคำติชมนะครับ ขอบคุณครับ